พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
นี่คือของว่างเล็กๆนะครับที่มีรสชาติอร่อยเหลือเกินที่สำคัญให้พลังงานสูง สูตรนี้พลยืนยันครับว่าใครได้ชิมต้องติดใจโกโก้ Energy Ball ครับส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้ผงโกโก้ก็คืออินทผลัมนะครับนี่ฮะอินทผลัมเขาจะมีเม็ดอยู่ด้านในนะครับเราผ่ากลางแล้วก็แคะเม็ดออกนะครับถ้าเขามีลักษณะที่แห้งมากๆนะครับเราอาจจะต้องแช่น้ำก่อนแต่พลแนะนำถ้าไม่แห้งมากอย่าแช่น้ำครับเพราะว่าแช่น้ำเนี่ยอาจจะทำให้อายุของเจ้า Energy Ball ของเราเนี่ยสั้นลงนะครับเอาละครับพลจะเอาเจ้าลูกเดชหรืออินทผลัมที่แคะเม็ดออกแล้วนะครับทั้งหมดใส่ลงในเครื่องบดสับครับตามด้วยผงอัลมอนด์ครับมะพร้าวอบแห้งครับอันนี้เป็นน้ำมันนะครับวันนี้พลใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวครับเพื่อนๆใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าได้เลยนะครับมาถึงส่วนประกอบที่ให้รสชาติโกโก้นะครับวันนี้พลใช้เป็นผงโกโก้ธรรมชาติ 100% ของทิวลิปนะครับตัวเนี้ยจะไม่ได้ผ่านกระบวนการปรับค่าลดความเป็นกรดนะครับเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆมีรสชาติแบบ fruity คล้ายๆรสของผลไม้นะครับนำมาทำเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนำมาทำไอศครีมนะครับทำมูสทำซอสหรือทำEnergy Ball สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยครับเหมาะเลยทีเดียวครับเราจะสังเกตว่าสีน้ำตาลของเราจะเป็นน้ำตาลออกแดงอ่อนๆนะครับรสชาติดีมากพลสามารถการันตีได้เลยนะครับว่า Energy Ball สูตรนี้ทำตามสูตรของพลแล้วลองชิมดูนะครับชอบแน่นอนครับสุดท้ายนะครับพลเพิ่มคุณค่าด้วยเมล็ดเจียครับส่วนประกอบที่พลใส่นะครับเพื่อนๆสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้นะครับบางคนอยากจะใส่ข้าวโอ๊ตเพิ่มเราก็ไปลดมะพร้าวบางคนอยากใส่ถั่วเพิ่มก็ไปลดผงอัลมอนด์นะครับก็แทนด้วยน้ำหนักเท่าๆกันหลังจากนั้นเราเดินเครื่องปั่นครับ ผลปาดข้างโถนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ใช้ในการปั่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถพลังของเครื่องปั่นของเรานะครับถ้าเครื่องปั่นของเราพลังสูงเนี่ยครับแป๊บเดียวก็เนียนดีแล้วครับ ส่วนประกอบของเราเนี่ยครับมันควรจะมีลักษณะที่แฉะๆพอที่เราสามารถปั้นเป็นก้อนได้แฉะเกินเราเพิ่มมะพร้าวนะครับหรือเพิ่มผงอัลมอนด์ได้หรือว่าแห้งเกินเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวเพิ่มได้ครับ Energy Ball ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบเป็นก้อนดำๆนะครับเราสามารถแต่งแล้วก็เพิ่มเนื้อสัมผัสเพิ่มรสชาตินะครับเดี๋ยวพลจะเอาไปคลุกเคล้ากับมะพร้าวอบแห้งอีกครั้งหนึ่งครับ คำเล็กๆนะครับแต่รวมไปด้วยพลังงานดีๆนะครับและก็รสชาติที่อร่อยเหลือเกินในรสชาติของโกโก้ธรรมชาติลองทำกันดูนะครับ